หรือ Digital Trend ของปี 2013 มีอะไรบ้าง แต่ผมจะ เลือกมาเฉพาะบางส่วน เพราะว่าอยากให้เราเห็นภาพใหญ่กันว่าในสื่อดิจิทัลณปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย เราต้องมองภาพใหญ่ให้ออกก่อนว่าทิศทางไปทิศทางไหน แล้วก็ไอ้เครื่องมือ strategy ของแต่ละเครื่องมือที่มันจะมาตอบโจทย์เราในการทำแผนกลยุทธ์การตลาดให้กับธุรกิจของเรา หรือแม้แต่ SME เนี่ย มีอะไรบ้างที่ จะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ มีอะไรบ้างเครื่องมือที่ไม่ควรใช้หรือควรใช้ อันไหน do อันไหน don't นะครับก็มาว่ากัน ถ้าปีที่ผ่านมาผมว่าหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ คนที่อยู่ในที่นี้นะครับ คงได้ เอาที่เสียผู้บริหารมาคือต้องทำโซเชียลมีเดียนะต้องสร้างไลค์เยอะๆนะครับ ต้องทำ Twitter ต้องทำ YouTube หลายอันนะฮะ เมื่อปีที่แล้วที่เราจัด Digital Media Summit เราก็พูดในภาพรวมของโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า direction ของปีนั้นนั่นคือโซเชียลมีเดียแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีหลายๆอันนะครับ QR AR เรื่องของการทำ SEO ของวิดีโอไวรัลเทคนิคการต่างๆ เป็นเรื่องของเทคนิคส่วนใหญ่ แล้วเห็นว่าจากต้นปีที่แล้ว จนถึงปีนี้โซเชียลมีเดียไม่มีใครพูดแทบจะพูดถึงละเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่า Facebook ทำยังไง Twitter ทำยังไงนะครับ จะซื้อโฆษณา Facebook Ad จะซื้อ SEO ทำยังไง รู้หมดแล้วนะครับนั้นเนี่ยพื้นฐานความรู้ของคนที่ทำเรื่องโซเชียลมีเดียหรือ digital marketing ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยแทบจะเท่ากันหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ ปีที่แล้วเนี่ยไลค์เฟ้อมาก เราเห็นไลค์ตอนนี้ขึ้นหลักล้าน หลักแสน หลัก50,000นะครับ ผมในฐานะที่เป็น digital agency เราก็ได้โจทย์จากลูกค้าปีที่แล้วเรื่องของการสร้างไลค์เยอะมากเลย ลูกค้าบอกมาเอาแสนไลค์เอา50,000ไลค์เอา1 ล้านไลค์ก็มีนะครับ เราก็ยังปั่นกันทำกันอยู่หลายกลยุทธ์เพื่อให้ได้มาที่1ล้านไลค์นะครับ ทีนี้มาปีนี้เรา ไม่พูดถึงเรื่องเครื่องมือกันแล้ว เราพูดถึง อะไรที่มันมากกว่าเรื่องของ tools นะครับ มากกว่าเรื่องของ tools เพราะว่าตอนนี้เหมือนที่บอกเครื่องมือเราเท่ากัน ทุกคนอยากจะทำ Facebook เองก็ไป search Google หาวิธีทำมี how to เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราได้ Own Media Platform ของตัวเองขึ้นมาแล้วเราจะทำมันยังไงให้มีประสิทธิภาพ จะสร้าง conversion ยังไงให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม เพจที่มีคนไลค์หลักล้านหลัก50,000ทำยังไงให้ convert มากลายเป็นลูกค้าของเราหรือให้เกิด ความ loyalty กับแบรนด์ของเราให้ได้ ตรงนี้มันยากขึ้นนะครับ การสร้างไลค์ขึ้นมาจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ยากแล้วนะปัจจุบันนี้นะฮะเพราะก็เห็นตัวเลขประชากร Facebook เมื่อกี้18 ล้านใช่ไหม ใช่ไหมถึงปะ นั้นเนี่ย พอได้ไลค์แล้วจะทำยังไง นะครับพอได้ไลค์ทำยังไงนี่แหละคือเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Key Digital Trend ของปี 2013 ที่เป็น key ใหญ่ๆ 4 ตัวเลยนะฮะเรื่องของอันแรกเลยก็คือเรื่องของ creativity of content นะครับ ทำยังไงให้คอนเทนต์เราน่าสนใจให้เกิด virality สูงขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกว่าทำไม Content Marketing มันถึงถูกให้ยกให้ความสำคัญ ทั้งที่จริงมันมีมานานแล้ว นะครับ อันที่สองคือเรื่อง Big Data นะครับอย่างที่คุณอริยะพูดตอนนี้ Consumer บอกเราทุกอย่างเลย เขาต้องการ มือถือรุ่นอย่างนี้ เขาชอบมือถือแบบนี้ Opinion ต่างๆของ Consumer อยู่บนอินเทอร์เน็ตหมดเลย ทุกคนนักการตลาดสมัยนี้ถ้าใช้สื่อดิจิตอลให้เป็นเนี่ยง่ายมากเลยเพราะว่า Consumer บอกเขาต้องการนู่นนั่นนี่บอก Insight ต่างๆ อยู่บนนั้นเรียบร้อย เพียงแค่เราต้องรวบรวม Data ตรงนี้มาให้ได้ เพื่อจะเอามา analyze consumer behavior หรือ consumer need ได้นะครับ นั้นเรื่องของBig Data ก็จะเป็น key digital trend อันหนึ่งที่ถูกพูดถึงนะครับ มันจะมีพูดถึงในมุม Mega Trend กับ Micro Trend นะฮะ Mega Trend เนี่ยก็คนที่พูดเรื่องนี้หลักๆคือ IBM IBM พยายามทำเครื่องมือเพื่อ analyze ตัว Data ที่มันอยู่บนออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยซึ่งมัน overload มากๆแล้วเนี่ย Data อย่าง transaction นะวันนี้เนี่ยทุกคนถูก convert มาให้ใช้ mobile banking นะครับถูก convert มาใช้ mobile banking ทุกแบงค์เลยนะฮะเพื่อจะด้วยเหตุผลการ ลด cost operation หรือเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ พอทุกคนมาใช้ mobile banking อะไรเกิดขึ้นครับ log data ข้อมูลการ transaction ทั้งหมดเนี่ย อยู่บนออนไลน์เยอะมาก แล้วมัน overload มากนะครับ IBM ก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าเราเอา Data เรื่อง transaction มารวบรวมเป็นข้อมูลก้อนใหญ่ๆ มหาศาลมากๆ แล้วเราใช้เครื่องมือในการอ่านค่า analyze ออกมา มันจะได้อะไรเกิดขึ้น มันจะได้ forecasting ที่ มีโอกาสเป็นจริงสูงมาก เรื่องของการเงินเรื่องของ ถ้าเป็น transaction ก็ดูเรื่องแนวโน้มของเศรษฐกิจได้ ถ้าเป็นในมุมของ สภาพภูมิอากาศมันก็สามารถ คำนวณ forecast ในเรื่องของ อากาศได้นะครับนี่คือเรื่อง Big Data อันที่3นะครับเรื่องของ Mobile Marketing เนี่ยจะมีพูดพรุ่งนี้เรื่อง Mobile Marketing นะครับแต่ตอนนี้ Mobile ไม่ใช่แค่ Mobile Marketing แล้วมันมากกว่า Mobile คือ Mobility คือบริบทใหม่ๆของผู้บริโภคณปัจจุบันนี้นะครับ ระหว่างที่เขาเห็นโฆษณาเขามีชีวิต Mobility หลังจากนั้นเนี่ยเยอะมากกว่าเขาจะไปถึงหน้าร้านนะครับเขามี device ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทของการเคลื่อนที่ แล้วการ always on หรือ connected ตลอดเวลาเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ตลอดเวลาเนี่ย ตรงนี้มันเป็นบริบทใหม่ที่ในการทำการตลาดดิจิทัลหรือในการคิดกลยุทธ์การตลาดตรงนี้ต้องนึกถึงนะครับผมชอบที่คุณอริยะพูดเมื่อกี้เอ้ย consumer ความต้องการไม่หยุดอยู่แค่เห็นโฆษณา เขาความต้องการของ consumer มีอยู่เรื่อยๆและตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยในบริบทของความเป็น mobility ของ pro consumer consumer รุ่นใหม่ที่ใช้ดิจิทัลเนี่ยเป็นในการตัดสินใจซื้อนะครับในการค้นหาข้อมูลเนี่ยตรงนี้เป็นบริบทใหม่ที่เราต้องเอามาคิดมากขึ้น นะครับมากขึ้น นะผมคุยกับหลายแบรนด์บอกว่า เฮ้ย คุณทำอีเวนต์ below the line ทำอีเวนต์อยู่ แต่ consumer ของคุณถือ iPad มาในบูธถือสมาร์ทโฟนมาในบูธคุณก็ยังไปปาเป้าเหมือนเดิม ก็ยังโยนลูกบอลเหมือนเดิม ทั้งที่ตรงนี้เขามี device ใหม่ๆอยู่ในมือ เขาสามารถ เกิด combination กันระหว่าง activity ที่มันเกิดขึ้นกับ mobile ที่เขาถืออยู่ นะครับ ถ้าเราไปจัดอีเวนต์ในโซนกลางๆกรุงเทพเนี่ย อย่างผมลูกค้าผมเป็น สยามพารากอนกับเอ็มโพเรียม 80-90% ใช้สมาร์ทโฟนกันทั้งหมด นั้นเนี่ย behavior มันเปลี่ยนเยอะมากเลยนะครับ มันเปลี่ยนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทอันที่ 3 เรื่องของ mobility นี่เป็นเรื่องประเด็นที่สำคัญที่ต้องมา คำนึงถึงในการคิดกลยุทธ์การตลาด โดยเฉพาะเมื่อลูกค้าอยู่บนสื่อดิจิทัลด้วย นะครับ อันสุดท้ายเรื่อง cross communication นะครับ cross communication คืออะไร อย่างที่ เคสกังนัมสไตล์กับจัสตินบีเบอร์นะครับจัสตินบีเบอร์ใช้เวลา 2 ปีในการที่จะได้ถึง 800 ล้านวิว กังนัมสไตล์ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 4 เดือน ใน behavior ของเขาลึกๆแล้วเนี่ยณปีที่จัสตินบีเบอร์เนี่ยถูกวิวยอดวิวสูงๆเนี่ย ยอดวิวโดยส่วนใหญ่ มาจาก PC นะครับณวัน 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา mobile สมาร์ทโฟนมันเติบโตขึ้นมากนะครับ กลายเป็นว่าเมื่อตอนที่ กังนัมสไตล์ออกมา กลายเป็นว่าคนดูผ่าน มือถือมากกว่า มันทำให้ยอด 800 ล้านวิวมันโตเร็วมากภายใน 4 เดือนก็สามารถไต่ยอดวิวได้ขนาดนั้น นะครับ นั่นคือเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์เนี่ย มันไม่เพียงแค่สื่อสารช่องทางเดียวแล้ว มันต้อง cross platform แล้วนะครับผมว่าหลายคนที่มาในงานนี้ก็ถือสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องถือ แท็บเล็ตมาอีกหนึ่งอัน อาจจะมีโน้ตบุ๊กเหน็บมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าตอนหลังคือตอนที่ จะมีเคสหลายเคสยกให้ฟังดูนะครับ อันแรกเลยที่ผมสรุปมาในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ multi-screen นะครับ multi-screen ตอนนี้ combination ของสกรีนเกิดขึ้นมากนะครับ ผู้บริโภคสมัยใหม่เนี่ยมีสกรีนมากกว่า1สกรีน นะครับ มีสกรีนมากกว่า1สกรีน แล้วก็ สกรีนใหม่ๆนี่แหละ เริ่มมีบทบาทมากกว่าโทรทัศน์หรือสื่อเก่าๆที่ traditional ในสื่อเดิมนะครับ เริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับ ถ้าไปดูresearch เรื่องของ attention เรื่องของ focus เรื่องของการจดจำ message หรือ communication ต่างๆเนี่ยสื่อใหม่เนี่ยพวก แท็บเล็ตมือถือพวกนี้ครับมันสามารถสื่อสารมีประสิทธิภาพมากกว่าโทรทัศน์นะครับ เราจะเห็นว่า สกรีนที่มีอิทธิพลกับผู้บริโภคสมัยใหม่เนี่ยจะเห็นว่า 90% เป็นสกรีนนะครับ สื่อต่างๆที่เป็นสกรีน 10% จะเป็นอะไร non-screen ก็พวกวิทยุสิ่งพิมพ์นะครับ และ combination ก็สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ combination ของสกรีนเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต่อยอดมาที่เรื่องของ e-commerce นะครับ e-commerce ก็เติบโตเหมือนกันว่าตอนนี้ ด้วย context ของ mobility ที่มันไปทุกที่คน always on อยู่ตลอดเวลา e-commerce มันก็เลย เติบโตไป channel ใหม่ๆ มากกว่าเว็บไซต์มากขึ้นละ นะครับถ้าสังเกตทุกคนที่มี iPhone มี Android ก็จะเริ่มซื้อแอปพลิเคชันมากขึ้น ในบิลบัตรเครดิตเนี่ยก็เริ่มมี แอปพลิเคชันมาชาร์จเงินเรามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย e-commerce ก็จะโต โตทุกๆ channel นะครับ ทุกๆ multi screen นะครับ โอเค ก็เจอ e-commerce ที่มัน multi digital commerce มากขึ้นนะครับ โอเค อันที่ 3 ก็คือเรื่องของเว็บไซต์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราทำ Facebook แคมเปญเยอะมากเลย เกือบ 90%แต่ปีนี้เว็บไซต์กลับมา กลับมาเพราะอะไร เพราะว่าเว็บไซต์เป็น basic ที่สุดที่จะสามารถเปิดได้ทุก device นะครับ เป็น basic เทคโนโลยีที่สุดที่สามารถเปิดได้ทุก device นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บไซต์มันเลยสามารถไปทุกที่ได้ เหมือนเมื่อเช้ามีคนถามเรื่อง อะไรนะ responsive web design นะครับ responsive web design ก็นี่แหละครับเป็น key trend ที่ต้องทำเพราะว่าณปัจจุบันนี้ ปรินเตอร์ก็ยังเข้าเว็บได้นะครับ รถสมัยใหม่ก็จะมี docking สำหรับการใส่ iPad หรือแท็บเล็ต นะครับ อันนี้คือบริบทของ context ด้วยนะครับใน key trend ที่ผมพูดถึงนะครับนั้นเนี่ยเว็บ ต้องเปลี่ยนเว็บไซต์ของบริษัทขององค์กรของธุรกิจ ให้มันสามารถ publish everywhere ได้นะกลับไปที่ key trend ที่ผมพูดถึงเหมือนกัน นะครับ เห็นว่าเว็บตอนนี้อยู่ทุกที่เลยนะครับ แม้แต่กระทั่งเครื่องเล่นเกม พกพานะครับ สิ่งที่มันต่อยอดจากการที่เว็บไซต์เนี่ยมันสามารถเปิดได้ทุกที่แล้วเนี่ย มันก็คือเรื่องของ responsive web design การดีไซน์เว็บไซต์ใหม่ให้มัน support ทุก digital screen ทุกขนาด sizing ของสกรีนเห็นว่ามันเกิดความทับซ้อนกันมาก ๆ ของขนาดของสกรีน นะครับของขนาดสกรีน ไม่เพียงแค่แนวตั้งยังมีแนวนอนอีกนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะวันนี้คนทำเว็บไซต์ก็ปวดหัวครับว่าต้อง test กันหลายขนาดหน้าจอมากๆนะครับ เราจะเห็นว่าในการทำเว็บไซต์ในปัจจุบันนี้ต้อง test screen เยอะมาก นะครับ test screen เยอะมากเพื่อจะดูการแสดงผล นอกจากเรื่องของการแสดงผลหน้าจอที่แตกต่างกันนะครับ มันมีเรื่องของประสบการณ์การใช้งาน user experience เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วย เพิ่มในมุมไหน เพิ่มในมุมของการ touch ครับ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เว็บไซต์เราเปลี่ยนรูปแบบไปอยู่ในรูปของแท็บเล็ต ถ้าคนพัฒนาเว็บไม่ได้คำนึงเรื่องของนิ้วในการสัมผัสเพื่อจะกดปุ่ม มันก็ทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานเว็บไซต์นั้นก็แย่ลง นะครับ มันก็แย่ลง ถ้าเรากลับไปดู Google Analytics ของเว็บไซต์ของบริษัทหรือขององค์กรของเราเนี่ยจะเห็นว่าเข้าผ่านแท็บเล็ตมากขึ้นมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณไปบอกผู้บริหารได้เลยว่าเนี่ย คนเข้าเว็บไซต์ผ่านแท็บเล็ตเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ เฮ้ยเราควรจะปรับเว็บไซต์ใหม่ได้แล้วนะ เพื่อจะรับ user ใหม่ๆ ที่เราเสียโอกาสไปจากการที่เข้ามาเว็บไซต์บนแท็บเล็ตแล้วไม่สามารถดูเว็บไซต์เราได้ นะครับ อันนี้ที่ผมว่านะครับ หนึ่งคอนเทนต์ให้คิดว่ามันเหมือนเป็นของเหลว channel ต่างๆที่มันถูก publish ไปให้เหมือนเป็นภาชนะ ให้เหมือนเป็นภาชนะ เมื่อไปอยู่บน Facebook อะไร effective ที่สุดครับ ภาพ นะครับเพราะเราโพสต์ภาพกับเทคภาพคนไลค์เยอะกว่า คนแชร์เยอะกว่า นะครับถ้า Twitter ก็ต้องเป็นเปลี่ยนเป็นข้อความ 140 ตัวอักษร ถ้าจะไปขึ้นอยู่บน YouTube ก็ต้องทำเป็นวิดีโอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำคอนเทนต์เราไม่เพียงแค่คิดว่าเฮ้ย ทำคอนเทนต์อันนึงทำข่าว PR มาอันนึงโอเค แล้วก็ให้ทีมไปกระจายทุกแพลตฟอร์มเลย โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไม่ได้ เหมือนคุณวิริยะบอกทุกวันนี้ บางทีเราจะ convince ผู้บริหารให้ทำสื่อดิจิทัลเนี่ย ยากมาก ยากเพราะอะไร เพราะเขาไม่เข้าใจบริบท ของคนบนสื่อดิจิทัลอันหนึ่งนะฮะ อันที่สอง เขาไม่เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคที่อยู่บนสื่อดิจิทัลด้วย นั่นหลักถ้าจะไป convince เขาเนี่ยผมว่าเรื่องของ behavior เป็นเรื่องสำคัญต้องหาตัวเลขยืนยันว่าเนี่ย ผู้บริโภคของเราเนี่ยเข้าใช้ device แบบนี้ พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้ในการตัดสินใจซื้อเขาตัดสินใจซื้อเพราะ 1 2 3 4 5 บอกเขาไป นะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมไปขายงาน บอกว่าจะขายผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่แบบไม่ค่อยอินกับเรื่องดิจิตอลเลยจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะเฮ้ยคู่แข่งก็ทำไม่ทำหรอ ง่ายสุดเลยนะครับ แม้แต่กระทั่งเมื่อกี้เราดูไปแล้ว ถ้าคอนเทนต์เราถูกในอนาคต Google Glass เข้าสู่mainstream ทุกคนใช้เลย มีขายดีมาก ทำไงให้เวลาคนถามเกี่ยวกับ Product หรือสินค้าหรือ Category สินค้าของเราเนี่ย ให้ Google มาแนะนำสินค้าเรา มันก็จะไปหาว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่บนออนไลน์อะไรบ้าง แล้วทำยังไงให้มันแนะนำ สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่โตตามมานะครับ ผมเลือกว่าเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วก็คือเรื่อง Content Marketing นะครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเครื่องมือเลย จะมีบ้างมีเทคนิคเรื่องของการทำ web design เว็บ responsive แล้วมาถึง อันสุดท้ายที่ผมจริงมันมีมากกว่านี้นะฮะ แต่ว่าผมจะจบที่ข้อนี้ก็คือเรื่อง Content Marketing Content Marketing มันถูกให้ความสำคัญ เพราะ behavior ของ consumer ยุคใหม่ ที่เราเรียกว่า pro consumer เนี่ย เขา consume content มากขึ้นกว่าเดิม และมากขึ้นในหลาย ๆ บริบท ระหว่างเดินทาง ระหว่างพักผ่อนก่อนนอนทำงานหลาย ๆ บริบทนะครับ หลาย ๆ channel ผ่าน iPad ก็ search ผ่านมือถือก็ search ผ่านเว็บ ผ่านโต๊ะทำงานนั่งอยู่บนเดสก์ท็อปก็ search นะครับ ด้วย behavior อย่างนี้แหละ Content Marketing ที่มันสามารถ Publish ไปทุก ๆ ที่ที่เขา search behavior ที่เขาเกิดที่เขาเป็นเนี่ย การ consume content ที่มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันทำให้ Content Marketing เลยกลายเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะตอบรับกับ behavior ของผู้บริโภคยุคใหม่นะครับเราเห็นอันนึงที่เห็นชัดเลย 3 เว็บไซต์ที่มีคนเข้าเยอะที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ ไม่ใช่คนเข้าเยอะที่สุดในโลก คนใช้เวลากับมันเยอะที่สุดในโลก มี Pinterest มี YouTube แล้วก็มี Facebook เขาสังเกตที่คนเข้าเยอะเพราะอะไร 3 เว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เป็น visual ทั้งหมดนะครับ YouTube ทั้งวิดีโอ ทั้งภาพ ทั้งเสียงนะครับ Pinterest เป็นภาพ Facebook วันนี้เราเข้า feed เราเจออะไรครับ ภาพนะครับแม้กระทั่ง feed ตัวใหม่ที่กำลังปล่อยออกมาแล้วเนี่ย บางคนอาจจะได้ใช้แล้วเนี่ย ก็ในเรื่องของภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ที่มันต่อยอดมาจาก Content Marketing คือเรื่องของ Visual Storytelling การใช้ภาพในการเล่าเรื่อง การใช้วิดีโอในการเล่าเรื่องนะครับใครมาจากองค์กรที่มี Official Line บ้างครับ จากที่ไหนครับปตท.เพิ่งมีเลยนี่ใช่ไหมโอเค เรามี Official Line เรามี Line Sticker นะครับ เรามี Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ย เมื่อปีที่ผ่านมาทุกคนพยายามสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองให้มีคนไลค์เยอะที่สุด ว่าในนักการตลาดว่าเฮ้ยถ้าคุณสร้าง Own Media Platform ตัวเองได้เยอะๆเนี่ย มันมี value มากในการที่จะทำการตลาดนะครับ ผมมีหลายแคมเปญของลูกค้าที่เขามีแฟนเพจอยู่หลักล้านไลค์แสนไลค์อยู่แล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องซื้อสื่อโฆษณาเลย แค่ไปโปรโมทผ่านเพจนะครับ ก็ได้ lead เข้ามาเล่น ได้ traffic เข้ามาเล่นที่แอปพลิเคชัน ได้ lead เข้ามาที่เซลล์ได้หลายๆอย่างกลับมา เพราะว่าเราสร้าง Own Media Platform ของตัวเองขึ้นมา ยิ่งคนไลค์เยอะแค่ไหน คน follower เยอะแค่ไหนนะครับ มันจะยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ มันก็จะต่างจากสื่อเก่าที่ว่าเราซื้อโฆษณาปุ๊บเงินจมหายไปเลย อันนี้ก็คือเรายังสามารถใช้ประโยชน์มันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เงินทุนที่คุณลงไปสร้างไลฟ์มันเนี่ยมันไม่หายไป นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ พอไลฟ์เยอะๆแล้วเนี่ยคุณจะทำยังไงให้มัน convert มาที่แบรนด์ให้ได้ มาที่ business objective ของเราให้ได้นะครับ เดี๋ยวไปคุยเรื่อง ROI กันพรุ่งนี้นะครับ ทุกแบรนด์ พยายามสร้าง Owned Media ของตัวเอง แม้กระทั่งตอนนี้ใน บรรจุภัณฑ์ ก็บอกว่าไปไลฟ์ที่ไหน follow Twitter ได้ยังไงนะครับ นี่ก็เป็นเทรนด์ นี้ในระดับโลกนะครับ Twitter ใช่ไหม จำนวนคน follower บน Twitter ของแบรนด์ระดับโลกนะฮะ ก็ Samsung อันดับหนึ่ง นี่กลับไป อันนี้เป็นเพจ Coca-Cola อันดับหนึ่ง นะครับYouTube Angry Bird นะครับ แม้แต่ในไทยเองครับ พี่ อะไรนะ อั้มพัชราภาใช่ไหม เพิ่งมีคนไลค์ครบ1 ล้าน เอ้ย ไม่ใช่คน follower บน Instagram ครบ1 ล้าน follower นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัววัดอย่างหนึ่งของ ความอะไรนะ ความดังของดาราสมัยนี้ วัดจากตัวจำนวนยอด follower นะครับจำนวนยอด follower เว็บไซต์นะครับ และโซเชียลมีเดียอื่นๆอีก นะครับ เพราะตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียหลาย channel มาก หลายแพลตฟอร์มมากเลย ทีนี้เริ่มเป็นปัญหาละ เราจะโพสต์อะไรดีอะ Twitter ก็มีอยู่ Facebook ก็มีอยู่ YouTube ก็มีอยู่ จะเอาคอนเทนต์อะไรขึ้นไปให้มันมีประสิทธิภาพให้คนชอบ แล้วคนกดแชร์ กดไลค์เข้ามาดูวิดีโอเยอะๆนะครับ สิ่งต่างที่ผมพูดมามันคือมีเดียทั้งหมด หัวใจของมีเดียเลย ถูกพูดอยู่ตลอดเวลาว่า หัวใจมันคือ คอนเทนต์ คอนเทนต์ก็ยังเป็น king อยู่ content is king นะครับ Behavior ที่ผมบอกหลายคน จะเห็นเริ่มเห็น คำหนึ่งคำจำกัดความคำหนึ่งของผู้บริโภคยุคใหม่เรียก Generation S Gen S Gen S เป็นยังไง เปิดวิดีโอให้ดู
First, put on your Band-Aid brand adhesive bandage featuring the Muppets. Then scan it with your iPhone or iPad. You can even swing Kermit. My favorite Muppet is Miss Piggy because she's so girly. Miss Piggy wants you to take a picture.
It's time to take a picture of me.
Gonzo does a wacky stunt. He came out of the rocket and then he got stuck on the glass. Shaking Gonzo. <laughs> Do it again. No, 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 no. Me, me, me. Can I try? My turn, my turn.
เด็กที่เติบโตมากับสกรีนใหม่ๆ นี่คือ generation ใหม่ที่กำลังจะเติบโตไปในยุคดิจิตอลคนที่สามารถหาข้อมูลในการตัดสินใจซื้อได้เองตั้งแต่เด็กๆ ถ้าใครมีลูกหลานแล้วให้เปิด iPad จะเอาแอปนี้จะเอาแอปนี้ ก็เริ่มมีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ผมทำพวก digital installation พวก kiosk ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ ถ่ายภาพแชร์ลง Facebook Instagram อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าคนใน behavior ที่เราไปเฝ้าดูคนที่ไปเล่นตามบูธพวกนี้ครับ คนที่งงก็คือพ่อแม่นะ เฮ้ยทำยังไงอะไรยังไง แต่เด็กสมัยนี้ก็คือจะ เป็นสิ่งที่เขาคุ้นชินเติบโตมากับมัน นะครับ นั่นแหละ วันนี้เรามี media platform ของเราเองค่อนข้างเยอะพอสมควร นั้นกลับมาตอนนี้สิ่งที่ปัญหาของนักการตลาดดิจิทัลตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของการไปสร้างแพลตฟอร์มละ เหมือนที่ผมบอกทุกคนรู้เครื่องมือเท่ากัน ทุกคนวางกลยุทธ์ในการสร้าง Facebook Live ได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันกลับไปที่ หัวใจเดิมก็คือเรื่องของคอนเทนต์ ทำไงให้คอนเทนต์สามารถ ทำให้เขาซื้อสินค้าเราให้ได้ ทำให้เขา บอกต่อสินค้าเราให้ได้ นะครับทำให้เขา loyalty กับสินแบรนด์ของเราให้ได้นะครับ ให้ดูวิดีโออีกตัวหนึงครับ ตอนนี้เริ่มมีหลายมหาลัยต่างประเทศเริ่มเอาเรื่องศาสตร์ Content Marketing เนี่ยไปทำเป็นหลักสูตร สงสัยไหมครับ มันมีมานานแล้ว แต่ทำไมมันถูกให้ความสำคัญในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะปีนี้นะครับ อันนี้ผมบอกว่าอันแรกเลยก็คือเรื่องของมีอยู่2อย่างนะฮะ ที่ทำให้ Content Marketing มีความสำคัญมากขึ้นก็คือเรื่องของการมาของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ คอนเทนต์เมื่อก่อนในสื่อ traditional เดิมเราอาจจะทำเป็น magazine ของแบรนด์ขึ้นมาเป็น branded magazine ขึ้นมาหนึ่งอัน แต่การจะให้ media ตัวเนี้ยมันมีมูลค่าสูงๆเนี่ยเราต้องทำยังไง ต้องไปแจกคนให้มันกระจายเยอะที่สุด แต่ณวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียเข้ามา เราทำ branded content หนึ่งตัวเนี่ย มีคนช่วยกระจายให้เราเนี่ยเยอะมากเลย ถ้าเขารักแบรนด์เราเขาจะพร้อมที่จะช่วยเอาคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปช่วยกระจาย ให้ได้มากที่สุด นะครับ นักการตลาดก็เลยเห็นว่า คอนเทนต์มันถูกกระจายได้มากด้วยความเป็น virality ที่มันอยู่ใน environment ของความเป็น social network เนี่ย virality มันสูงมาก เฮ้ย ถ้าเราทำ คอนเทนต์ให้คนไวรัลเยอะๆ แล้วมันยังสามารถ lead กลับมาที่ objective ของ business ได้ มันคงจะดี เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ของ content marketing ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คอนเทนต์เนี่ยมันน่าสนใจที่สุด คนอยากจะไลค์อยากจะแชร์มากที่สุด แต่ในที่สุดแล้วมุมเล็กๆหนึ่งก็คือต้องกลับมาที่ objective ของ business ของเราให้ได้ ผู้หญิงอ่านแมกกาซีน Elle Cleo 17 ช่วงเดือนที่มีคอลเลกชันใหม่ๆ ช่วง peak ของแมกกาซีนน่ะ 80-90% เป็น advertorial เราก็ยังซื้ออ่าน อ่านปุ๊บ เฮ้ย ในมุมอาจจะ paragraph สุดท้ายบอกว่า เฮ้ย บทความเนี้ย มัน lead ไปที่สินค้าอะไร พอเราอ่านเราโอเคเรา friendly กับมันมากรู้สึกโอ๊ยอ่านแล้วสบายรู้สึกได้ความรู้ดี นะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยว่าเอ้ยถ้าคุณอยากได้สินค้านี้เรามีขายอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ นะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของ Content Marketing นะครับ